แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยต้องบอกว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาทต่อวันนี้ยังไม่ได้เคาะกันออกมานะคะเดี๋ยวต้องผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการค่าจ้างอีกนะคะแล้วก็มีหลายคณะกรรมการอย่างเช่นคณะอนุกรรมการด้านวิชาการด้านค่าจ้างต่างๆหรือประจำจังหวัดด้วยแต่นี่เป็นมุมมองที่เราหยิบงานวิจัยมาค่ะของทางด้านของ สถาบันวิจัยเศรษฐกิจนะคะป่วยอึ้งภากรซึ่งเขาก็จะไปเก็บข้อมูลต่างๆมาว่าจะส่งผลกระทบกับใครอย่างไรกันบ้างสำหรับค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาททั่วประเทศกระทบใครบ้างดังนั้นไปดูกราฟิกแรกกันก่อนจริงๆแล้วเนี่ยการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำในประเทศไทยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2516 นะคะในครั้งนั้นเนี่ยมีการกำหนด ซึ่งก็ปีต่อมาก็มีการกระจายทุกจังหวัดทั่วประเทศให้ค่าจ้างแต่ละจังหวัดมีมาตรฐานที่ อย่างน้อยก็ต้องมีขั้นต่ำเป็นการกระจายรายได้ให้กับประชาชนได้รับค่าจ้างในส่วนนี้หลังจากนั้นก็มีการทยอยปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยมานะคะตรงนี้ในกราฟิกนี้เนี่ยเป็นข้อมูลตั้งแต่ปี 2552 ถึง 2567 นี่เป็นค่าจ้างเฉลี่ยทั่วประเทศนะคะแต่จริงๆแล้วแต่ละจังหวัดจะแตกต่างกันไปในปี 2552 ตอนนั้นเนี่ยค่าจ้างเฉลี่ยจะอยู่สักประมาณ203 บาทแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมาดูในช่วงนี้ปีที่มีการปรับขึ้นค่าจ้างครั้งใหญ่เลยแล้วก็กระทบคนจำนวนมากในปีนั้นคือประมาณปี 2555-2556 ค่าจ้างดีดมาปุ๊บอยู่ที่ประมาณ300 บาทต่อวันนะคะขยับมาเรื่อยๆจนกระทั่งต้นปีนี้ค่ะระดับค่าจ้างของประเทศไทยเนี่ยอยู่สักประมาณ 330-370 บาทแล้วแต่จังหวัดนะคะแต่ทีนี้ค่ะในวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาค่ะทางด้านของภาครัฐประกาศนะคะนำร่องขึ้นค่าจ้างหรือค่าแรงขั้นต่ำนะคะ400 บาทต่อวันในธุรกิจประเภทโรงแรมที่มีลูกจ้าง 50 คนขึ้นไปนำร่อง 10 จังหวัดด้วยกันค่ะซึ่งจะต้องมีการขึ้นค่าแรง 400 บาทต่อวันนั่นคือระลอกแรกต่อมาต้นเดือนพฤษภาคมประกาศว่าเดี๋ยว 1 ตุลาคมจะเป็นการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาทนะคะต่อวันทุกกิจการทั้งประเทศแต่ว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่ายังไม่ได้เคาะกันออกมาต้องผ่านการพิจารณาของคณะอนุกรรมการนะคะจังหวัด วิชาการหรือคณะกรรมการค่าจ้างกันต่อไปดูกันต่ออีกหนึ่งกราฟิกค่ะ ทีนี้เนี่ยในกลุ่มของผู้ที่ทำการวิจัยในครั้งนี้นะคะก็บอกอย่างนี้ค่ะว่าในการวิจัยครั้งนี้เนี่ยมีการเก็บข้อมูลนะคะจากทางด้านสำนักงานประกันสังคมนำข้อมูลของลูกจ้างทั่วประเทศมานะคะว่ามาดูซิว่าข้อมูลปัจจุบันเป็นอย่างไรแต่ทีนี้เนี่ยข้อมูลที่ได้เนี่ยเป็นลักษณะค่าจ้างรายเดือน แต่ทีนี้มันเป็นการเปรียบเทียบกับค่าจ้างรายวันที่จะขึ้นเป็น400บาทต่อวันจึงต้องมีการสร้างสมมุติฐานขึ้นมาค่ะว่าลูกจ้างจะทำงานเดือนละ26วันถ้าหากว่าได้ค่าจ้าง300บาทต่อวันจะเป็นอัตรา 7,800 บาทถ้าได้400บาทต่อวันจะเป็น 10,000 กับ 400 บาทแล้วก็เอามาเทียบตามตารางต่างๆทีนี้พอมาดูกันหน่อยนะคะจำนวนและสัดส่วนของสถานประกอบการและลูกจ้างค่ะแบ่งตามขนาดการจ้างงานของสถานประกอบการถ้าหากว่าสถานประกอบการที่มีการจ้างงานลูกจ้างต่ำกว่า5คนตรงนี้จะมีผู้ประกอบการหรือสถานประกอบการจำนวน 33,819 ราย คิดเป็นส่วนใหญ่นะแปลว่าอะไรธุรกิจของประเทศไทยแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นายจ้างจะเป็นไซส์ขนาดเล็กมีการจ้างงานลูกจ้างต่ำกว่า 5 คนเพราะมีถึง 54% แต่จำนวนลูกจ้างมีเพียงแค่ประมาณ 600,000 คนนะคะประมาณ 5% แล้วลูกจ้างส่วนใหญ่ไปกระจุกตัวอยู่ที่ไหนนะคะลูกจ้างส่วนใหญ่ไปกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าธุรกิจประเภทเนี่ยที่ตามไซส์นะคะลูกจ้างส่วนใหญ่ไปอยู่ในกลุ่มนี้2 ล้านกว่านะคะกับเกือบ2 ล้านกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มหมวดไหน ก็เป็นประเภทธุรกิจขนาดใหญ่นะคะที่มีการจ้างงานลูกจ้างเนี่ยหลักพันคนขึ้นไปหรือแม้กระทั่งหลัก500คนขึ้นไปในกลุ่มนี้จะมีการจ้างงานลูกจ้างจำนวนมากแต่จำนวนผู้ประกอบการไม่ได้เยอะนะคะอย่างเช่นกลุ่มธุรกิจที่มีลูกจ้าง 5,000 คนขึ้นไปเนี่ยจะมีเพียงแค่144 รายเท่านั้นเองในประเทศคิดเป็นสัดส่วนแค่ประมาณ 0.03% ของสถานประกอบการทั้งหมดนะคะอันนี้คือเขาแยกออกมาให้ดูว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ประกอบการในบ้านเรานะคะจะเป็นไซส์เล็กๆนะแต่ลูกจ้างจะไปกระจุกตัวอยู่ในธุรกิจไซส์ใหญ่ๆไปดูกันต่ออีกหนึ่งกราฟิกค่ะ ทีนี้มาดูการกระจายตัวของค่าจ้างนะคะในระบบประกันสังคมกันหน่อยเห็นแบบนี้อาจจะดูลายตาแต่ให้ดูอย่างนี้ค่ะ สีแต่ละสีเนี่ยเป็นการเปรียบเทียบนะคะของรายได้ต่อวันค่าจ้างอย่างตรงสีนี้นะคะต่ำกว่า150 บาทสีฟ้า150 บาทถึง199 บาทต่อวันสีเขียว200 บาทถึง249 บาทต่อวันนะคะแล้วก็ไล่ไปเป็น250ถึง299ให้ดูสีม่วงนะคะสีม่วงขึ้นไปตรงนี้จะ300ถึง349 บาทขึ้นไปนะและสีที่สูงที่สุดตรงนี้ที่หลายคนบอกอยากได้คือตั้งแต่575 บาทต้นเป็นต้นไปนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยจำนวนสีเนี่ยตั้งแต่เทาลงมาตรงนี้เนี่ยมีสัดส่วนค่อนข้างที่จะมากคิดเป็นสักประมาณ 75% ของกลุ่มลูกจ้างทั้งประเทศที่มีรายได้นะต่ำกว่า300 บาทตรงนี้สีม่วงนี่คือ300 บาทขึ้นไปนะคะทีนี้อย่างที่เรียนผู้ชมไปก่อนหน้านี้ว่าปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะๆคือปี 2556 5556 ช่วงนั้นมีการประกาศขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำทั้งประเทศเป็น300 บาทต่อวันดังนั้นเนี่ยกลุ่มที่มีรายได้นะคะตรงนี้เนี่ยคือต่ำกว่า300 บาทเลยลดลงนะคะกลุ่มที่มีเหล่านี้ลดลงกลายเป็นว่ากลุ่มที่มีรายได้สูงกว่า300 บาทเลยมีขนาดใหญ่ขึ้นถ่างขึ้นมาเลยเห็นลักษณะเส้นกราฟจะเป็นแบบนี้ลงมากลุ่มนี้น้อยลงกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นภาพ ว่าจุดที่หักเยอะๆคือปี 5556 ที่รายได้ของประชากรเนี่ยปรับตัวดีดขึ้นมานะคะแล้วก็ทยอยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในระดับของกลุ่มที่อย่างตรงนี้เนี่ยคนที่มีรายได้ตั้งแต่575 บาทต่อวันขึ้นไปก็เพิ่มมากขึ้นกว้างมากขึ้นนะคะก็ตามค่าครองชีพที่เรารู้สึกว่าเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีแต่ละปีที่ผ่านไปไปดูอีกหนึ่งกราฟิกค่ะ กราฟิกนี้ไปดูจำนวนลูกจ้างรายภาคธุรกิจนะคะปัจจุบันเนี่ยมีอยู่สักประมาณ 11.9 ล้านคนส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ตามภาคการผลิตนะคะภาคการค้าภาค บริการสนับสนุนตัวนี้รวมถึงธุรกิจโรงแรมด้วยและอาจจะมีภาคอื่นๆอีกแต่นี้ให้ดูว่ากระจุกตัวอยู่ที่ไหนแต่ถ้าแบ่งตามขนาดนะคะขนาดของสถานประกอบการว่าจ้างลูกจ้างเท่าไหร่ถ้าหากว่าเป็นสถานประกอบการที่มีการจ้างลูกจ้างน้อยกว่า50 ล้านคน50 คนเนี่ยนะคะ ก็จะมีประมาณ 3.09 ล้านคนมีลูกจ้าง 50 คนขึ้นไป 8.8 ล้านคนด้วยกันนะคะก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสถานประกอบการที่มีขนาดใหญ่จะมีลูกจ้างกระจุกตัวอยู่เยอะอย่างที่บอกไปอยู่ถึง 8.8 ล้านคนแต่ต่ำกว่า50 คนเนี่ยนะจะอยู่ที่ 3.09 ล้านคนไปดูอีกหนึ่งกราฟิกค่ะเจาะเฉพาะประเภทธุรกิจโรงแรมกันหน่อยเพราะมีการประกาศไปเมื่อสงกรานต์ 13 เมษายน 2567 นำร่อง 10 จังหวัดด้วยกันนะคะ 10 จังหวัดที่ว่านี้ก็จะต้องเป็นธุรกิจโรงแรม 4 ดาวขึ้นไปและมีลูกจ้าง 50 คนขึ้นไปที่จะต้องมีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาทต่อวัน ทีนี้เรามาดูกันหน่อยค่ะว่าธุรกิจโรงแรมเนี่ยมีลูกจ้างในระบบประมาณเท่าไหร่ มีลูกจ้างในระบบประมาณ 210,000 คนในกลุ่มนี้ 210,000 คนนะแบ่งเป็นกลุ่มที่มีลูกจ้างต่ำกว่า 50 คนสักประมาณ 60,000 คน มีลูกจ้างเกิน 50 คนขึ้นไปอยู่ที่ 150,000 คนด้วยกัน ก็ต้องมาดูว่าการประกาศระลอกแรกเนี่ยเข้าข่ายหรือได้รับผลกระทบกี่คนนะคะ ก่อน 13 เมษายนที่ประกาศขึ้นค่าจ้าง 400 บาทนำร่อง 10 จังหวัดจะมีกลุ่มที่มีลูกจ้างเนี่ยสักประมาณ 19,000 รายค่ะที่อยู่ในขนาดธุรกิจกลางและขนาดใหญ่นะคะที่ได้รับค่าจ้างต่ำกว่า 400 บาทต่อวันดังนั้นพอเขาปรับขึ้นปุ๊บเขาก็เลยบอกอ่ะงั้นก็แสดงว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่จะได้เงินเพิ่มขึ้นมานะ 19,000 รายแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยน้อยกว่านั้นเพราะ 19,000 รายนี้เป็นธุรกิจโรงแรมขนาดกลางขนาดใหญ่ทั่วประเทศแต่การประกาศขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยช่วงสงกรานต์เนี่ยนะคะนำร่องเฉพาะ 10 จังหวัดแล้วในกรุงเทพเอาเฉพาะบางเขตเท่านั้นเอาแค่ปทุมวันกับวัฒนาเขตสาทรเขตอื่นๆไม่นับรวมนะคะทีนี้ ต่อมามีการประกาศว่าเดี๋ยว 1 ตุลาคม 2567 จะมีการประกาศค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาททั่วประเทศนะคะคาดว่าจะมีลูกจ้างที่ได้รับการปรับขึ้นค่าจ้างไม่ว่าจะเป็นไซส์กี่ดาว 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาวลูกจ้างกี่คนในโรงแรมนะได้หมดก็ขึ้นเป็นประมาณ 40,000 คนที่จะได้รับการปรับเพิ่มขึ้นทีนี้ในงานวิจัยก็ชี้ให้เห็นว่ากลุ่มโรงแรมเนี่ยตัวเลขที่มีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำถ้าเทียบกับจำนวนลูกจ้างทั้งระบบถือว่าน้อยไม่ถึง 1% ค่ะ 0.2 0.3% เท่านั้นเองนะคะเพราะว่าในกรวดหมวดของธุรกิจโรงแรมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วลูกจ้างจะได้รับค่าจ้างอยู่ในระดับสูงอยู่แล้วนะคะไปดูอีกหนึ่งกราฟิกค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะถ้าหากว่า 1 ตุลาคมประกาศขึ้นค่าจ้าง 400 บาททั่วประเทศมี 2 กรณีให้ดู กรณีหนึ่งบังคับใช้กับผู้ประกอบการที่มีลูกจ้าง 50 คนขึ้นไปในทุกสาขากิจการ ลูกจ้างจะได้รับการปรับค่าจ้างเพิ่มขึ้นทั้งหมดเท่าไหร่ 2.9 ล้านคนนะคะแต่ถ้าหากว่าบังคับใช้ผู้ประกอบการทั้งระบบเลยไม่ว่าคุณจะมีลูกจ้างน้อยกว่า 50 คนหรือมากกว่า 50 คนรับหมดนะคะตรงนี้จะมีลูกจ้างได้รับการปรับขึ้นค่าจ้างประมาณ 4 ล้านคนด้วยกันหรือสักประมาณ 35% นะคะอันนี้คือเป็นการคำนวณข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมณพฤศจิกายน 2566 ด้วยกันไปดูอีกหนึ่งกราฟิกค่ะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะคะว่าแล้วภาคธุรกิจไหนล่ะจะได้รับผลกระทบมากน้อยยังไงนะคะในข้อมูลบอกว่าการปรับเพิ่มเป็น 400 บาททั่วประเทศภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบแต่อาจจะไม่มากนักจะอยู่ในกลุ่มของโทรคมนาคมอสังหาริมทรัพย์และการเงินเพราะว่าสักประมาณ 60% ของกลุ่มนี้เนี่ยนะคะได้รับค่าจ้างเนี่ยสูงกว่า 400 บาทต่อวันนะคะขณะที่ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างจะมากคือกลุ่มภาคการผลิตไม่ว่าจะเป็นอาหารสิ่งทอยางอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ยานยนต์กลุ่มเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ลูกจ้างจะมี รายได้หรือค่าจ้างต่ำกว่า 400 บาทต่อวันทีนี้พอปรับเพิ่มขึ้นจะกระทบเยอะ ผลกระทบต่อผู้ประกอบการโดยตรงเลยนะคะก็จะมีสักประมาณ 60% หรือประมาณ 25,000 รายด้วยกันนะคะที่ต้องจ่ายค่าจ้างเพิ่มขึ้นไปดูอินกราฟิกค่ะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันต่อนะคะการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาทต่อวันทั่วประเทศกระทบกับลูกจ้างแต่ละจังหวัดไม่เท่ากันเพราะอย่างที่เรียนกันไปว่าณต้นปี 2567 ค่าจ้างขั้นต่ำของแต่ละจังหวัดไม่เท่ากันไล่ตั้งแต่ 330 บาทต่อวันไปจนถึง 370 บาทต่อวันแต่ละจังหวัดก็จะมีค่าจ้างขั้นต่ำไม่เขาเรียกไม่เหมือนกันอย่างกรุงเทพภูเก็ตแบบนี้เป็นคล้ายๆเมืองหลวงหรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่าจ้างขั้นต่ำต่อวันค่อนข้างที่จะสูงดังนั้นพอการปรับเพิ่มขึ้นเป็น 400 บาทต่อวันอาจจะกระทบไม่มากนักนะคะดังนั้นระดับการกระทบก็อยู่ตั้งแต่ 20.1 ถึง 74.7% ด้วยกันนะคะที่แตกต่างกันไปอย่างภูเก็ตค่ะการขึ้นค่าจ้างเป็น 400 บาทต่อวันเนี่ยนะคะอาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงจาก ค่าจ้างขั้นต่ำปัจจุบันนะคะก่อนที่จะมีการปรับเป็น 400 บาทต่อวันเนี่ยกระทบประมาณ 8.2% กรุงเทพปริมณฑลเพิ่มมาประมาณ 10% นะคะขณะที่น่านตรังปัตตานียะลานราธิวาสนี่ก็คือได้รับผลกระทบที่แตกต่างกันเนี่ยเกิน 18 ถึง 21% เพราะว่าค่าจ้างขั้นต่ำของเขาอาจจะต่ำนะคะถ้าเทียบกับกรุงเทพกับภูเก็ตนะคะดังนั้นพอขยับเพิ่มขึ้นปุ๊บจะมีคนที่ได้รับผลกระทบตรงนี้หรือได้รับประโยชน์ในมุมของลูกจ้างเพิ่มขึ้นไปดูกันต่อค่ะ ทีนี้การปรับเพิ่มขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำนะคะนอกจากผลกระทบโดยตรงในแง่ของผู้ประกอบการที่บอกว่าต้องจ่ายเงินมากขึ้นไปแล้วนะคะลูกจ้างได้ตังค์มากขึ้นเรามาดู มิติอื่นๆกันบ้างหนึ่งเรื่องของการจ้างงานค่ะเขาก็ไปศึกษางานวิจัยนะคะทั้งจากในประเทศแล้วก็ต่างประเทศต่างประเทศก็ดูหลายๆประเทศดูซิว่ามีบริบทอะไรเกี่ยวข้องกันบ้างในบ้านเราในอดีตเป็นยังไงในการจ้างงานในตรงนี้นะคะในบางประเทศกลับพบว่าการเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยทำให้มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นหากว่าเดิมในภาคธุรกิจนั้นนายจ้างมีอำนาจในการกำหนดค่าจ้างแต่บางประเทศพบว่าการจ้างงานลดลงค่ะโดยเฉพาะตลาดที่มีการแข่งขันสูงธุรกิจไหนสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ทดแทนแรงงานได้นะคะก็อาจจะนำเทคโนโลยีมาใช้และคนที่จะโดนออกจากงานมักจะเป็นกลุ่มทักษะต่ำคนที่มีประสบการณ์น้อยจะหางานได้ยากขึ้นนะคะในอดีตไทยเคยมีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็น300บาทต่อวันช่วงปี 2555-56 ตอนนั้นงานศึกษาส่วนใหญ่ไม่ได้พบผลต่อการจ้างงานโดยรวมที่ชัดเจนนักต่อมาในมิติของการปิดตัวของธุรกิจนะคะ กระทบกับระดับการจ้างงานโดยรวมไหมนะคะพบว่ามีสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศก็คือการย้ายแรงงานจากขนาดเล็กไปบริษัทขนาดใหญ่ค่ะธุรกิจขนาดเล็กก็มีการปิดตัวลงนะคะแต่บ้านเราในอดีตผลงานวิจัยยังไม่ชัดมากสามมีการลดต้นทุนในมิติอื่นๆอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะผู้ประกอบการอาจจะลดสวัสดิการอาหารเงินพิเศษที่ไม่ใช่ค่าแรงหลักนะคะหรือการขึ้นเงินเดือนก็อาจจะช้าลงไป 4 การส่งผ่านต้นทุนเป็นสินค้าราคาสินค้าบริการที่สูงขึ้นในแง่หลักการธุรกิจสามารถส่งผ่านต้นทุนไปที่สินค้าและบริการแต่ขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่นของสินค้านั้นๆหากว่าสินค้านั้นๆเนี่ยนะครองตลาดอยู่เจ้าเดียวเป็นประเภทที่ลูกค้าต้องการมากๆเนี่ยเขาสามารถผลักต้นทุนไปได้แต่ถ้าหากว่าคู่แข่งเขาเยอะถ้าขึ้นราคาขึ้นมาปุ๊บลูกค้าไปเลือกเจ้าอื่นเขาก็ไม่อาจจะส่งผ่านต้นทุนไปที่ลูกค้าได้นะคะก็ต้องซึมซับไว้เอง5ค่ะการเข้าออกนอกระบบของนายจ้างกับลูกจ้างนะคะในงานวิจัยในบ้านเรายังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่เพราะว่าในช่วงที่มีการขึ้น ค่าจ้าง300บาทต่อวันตอนนั้นเนี่ยมีมาตรการเข้ามาลดทอนผลกระทบของผู้ประกอบการไม่น้อยนะคะอย่างเช่นลดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคมของฝ่ายนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะคะแล้วก็เรื่องของค่าลดค่าใช้จ่ายในฝั่งของนิติบุคคลด้วยนะคะทีนี้นี่คือผลกระทบในแง่มิติต่างๆที่งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยนำมาให้ดูกันนะคะว่าถ้าหากขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ400บาทต่อวันจะกระทบกับใครอย่างไรกันบ้างแต่วันนี้ค่ะทางด้านของหอการค้าก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงนะคะคัดค้านการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาทต่อวันขณะที่วันที่ 13 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะจะมีการประชุมระหว่างปลัดกระทรวงแรงงานที่มีการนัดสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะหอการค้าไทยสภาหอการค้าผู้ประกอบการ 40 รายประชุมกันก่อนที่จะมีการคุยกันนะคะกับคณะกรรมการค่าจ้างนะคะในวันที่ 14 พฤษภาคมเดี๋ยวต้องตามดูค่ะว่าจะเคาะออกมาอย่างไรค่ะ
ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้นจะได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นค่าแรงในภาวะเศรษฐกิจที่ท้าทายแบบนี้ และเทคโนโลยีอาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากขึ้นที่จะเข้ามาแทนที่แรงงานคนครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมค่ะกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดรายการสดและก็คลิปดีๆมากมายค่ะ